สวัสดีครับขออนุญาตครับคุณจะไปไหนครับ
พอดีฉันจะไปหมู่บ้านที่อยู่ฝั่งนู้นนะคะจำได้ว่าทางนี้เป็นทางผ่านใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นะครับ คุณมาผิดทางแล้วทางนี้ไปไม่ได้นะครับ
อ้าวเหรอคะ แล้ว นี่มีอะไรกันเหรอคะทำไมตำรวจหลายคนจัง มีเรื่องอะไรเหรอคะ
ผมกำลังตามจับคนร้ายอยู่ คนร้ายหนีคุก
คนร้ายหนีคุก จับได้หรือยังคะ
คุณกลับไปทางเดิมดีกว่าครับที่นี่อันตรายคุณรีบไปเถอะครับ
ค่ะ
หยุด ไป เกียร์ เกียร์ ไป
มันยังไปไม่ไกลหรอก ตามหามันให้เจอ แล้วจัดการได้เลย ได้ศพกลับมาเมื่อไหร่ ฉันจะแถลงข่าวทันที อ้าวมีอะไรยุทธ ไม่มีอะไรทำยังไง ถึงมายืนเฝ้าหน้าห้อง
ผมขออนุญาตออกไปช่วยตามหาทองดีครับ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ต้อง ออก แล้วถ้าแกพูดเรื่องทองดีอีกทีนะ อย่าหาว่าฉันใจร้ายแล้วกัน
หมูทองจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะคะ แต่ถ้าตำรวจตามไปที่บ้านร้างได้อะก็น่าจะตามได้ไม่ยากค่ะ
ใช่ ตอนนี้ผมจะทำอะไรก็ไม่ค่อยถนัด
ถ้าลองมีอะไรให้ฉันช่วยอะบอกได้นะคะ
ได้หมดนะ โชคดีนะที่ทองดีไหวตัวทันเลยหนีออกมาก่อน สวัสดีครับ เอาคุณพลอย
พอดีว่าพลอยเนี่ยจะเอาของไปให้หมูทองค่ะแต่ตำรวจปิดเส้นทางไม่ให้ผ่าน พลอยเป็นห่วงหมูทองมากเลยค่ะ
ตอนนี้ ตำรวจบุกไปที่บ้านร้างแต่ก็ไม่เจอตัวทองดี เขาน่าจะหนีไปแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาอยู่ที่ไหนแต่น่าจะปลอดภัย ครับ ถ้าได้เรื่องยังไง ผมจะรีบแจ้งคุณพลอยนะ
ค่ะ
เรา ลองว่าหมูทองเขาจะไปหลบอยู่ที่ไหนเหรอคะ
ในยุคที่ข้าราชการต้องอยู่ภายใต้อิทธิพล
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ